They're all around me, circling like vultures. They wanna break me and wash away my colors.
ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับรายการ The Reverse ครั้งนะ วันนี้เราอยู่กับเกม stardew valley นะครับ โอเค part ที่ 4นะฮะ <laughs> ลืมโทษครับ โอเคนะ เรามาอยู่กัน part ที่ 4 แล้วนะครับ วันนี้คลินเขาก็จะมา อะไรเอ่ย สวัสดีตอนเช้า อ๋อ มันจะมีบล็อกบล็อกหนึ่งที่ฉันสามารถทำลายให้ได้ ประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วเขาก็จะให้blueprint furnace เรามานะครับ ฟึบ โอเค เราได้ furnace มาแล้วนะฮะ ได้เวลาแล้ว ฟึบ achievement ใหม่คือ craft furnace นะฮะ แล้วก็คนที่เรารวบรวมไม่ครบเนี่ย เดี๋ยวอันนี้จะไปเคลียร์นะฮะ ขอรดน้ำต้นไม้ก่อน ปึ๊บ เก็บ หมดกำลังใจมาตั้งนานนะครับแหม โอเค ฟึบโยน โยนลงไป เสร็จปุ๊บ เอาขวานมา จอบ พลั่วอะไรก็ได้ เอามาเหอะ นะครับ แล้วก็มานะฮะ ฟึบ เก็บ เก็บ บอกเลยว่าเก็บนะฮะ ล่ำซ้ำ เราเปิดอะไรยังเอ่ย เก็บ อันนี้ครับ ที่สัตว์ นะฮะ farmer level 1 farmer level 1 เราต้องใช้ อะไรวะ อันนี้ใช้ขวาน ใช้พลั่วกับ เปลืองช่องเก็บนะฮะ โอเคนะครับ เก็บดอกไม้ก่อน ฟึบ ได้ดาวทองด้วย โคตรดี โอเค มี quest ใหม่มาด้วย ไหนดูซิ ไม่รู้นะฮะ โอเค พรุ่งนี้เป็นวันเกิดลูวิสนะครับ ก่อนอื่นเราขึ้นไปข้างบนก่อนนะฮะ เปิดยังเอ่ย ล็อก โอเคเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่นะครับถ้ำเราได้เปิดแล้วนะฮะ ชืบลงเลยครับ ไม่รีรอฮะ เก็บแร่มีแร่ไหมไม่มีงั้นลง 1 2 3ฟัน ฟัน เอ้ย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 เขาบอกถ้ามีดาวแบบนี้นะให้รีบฟันนะครับ เพราะว่ามันจะได้ของดี ของดีโอ้โอ้ยโอ้ย เฮ้ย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  ตาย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 นั่นแหละได้รองเท้า บวก defense 1นะครับ ขูด ขูดขูดขูด ลง ขูด ชืบเอาควอสมานะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนสร้าง furnace ต้องใช้ copper 20 อันนะฮะ ได้ geode มานะฮะ geode นะฮะอ่านอย่างนั้น ปูปูปูนั่นแหละได้ปูมาแล้วนะฮะ ได้โทปาสมา ได้โคมา เยี่ยม เฮ้ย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 ก่อนลงขอ slime สักตัวหนึ่ง Inventory full เต็มว่ะงั้นเอาอันนี้มานะครับ ชึบ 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 วันนี้เราจะลงให้ถึงชั้น5พอนะฮะ เพราะเนื่องจากเราต้องไปทักคนในเมืองด้วยนะครับเพื่อ ความสนิทสนมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยตายซะตายซะ อ้าวโถ ฟาดนะครับฟาด โอเคลงไปกันเลย ชั้น5 เมื่อกี้ตีติดคลินะฮะ ติดคลิแบบ critical โอเคนะครับ <sighs> ทิ้งดอกไม้เหรอไม่เอาปูเหรอไม่เอา จีโอดโอ้ยทิ้งอะไรเป็นทิ้งดอกไม้แล้วกัน ออกไปข้างนอกกันนะครับ ออก ฟึบ บอกไว้เลย โคตรแหลมนะฮะอันนี้คืออะไรลองหมายถึงชั้น40นะครับ เอาตัวอะไรไปให้กลาสมาน่าจะเป็นปลานะฮะ อาบิเกล นี่นะครับเราจะเก็บให้ได้ 2,000 นะครับ แคโรไลน์อยู่ไหน แคโรไลน์เอ๋ย แคโรไลน์อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านก่อนแล้วกันนะครับเอาของไปขาย ชุบ ชั้นไอเนี่ย ชั้นในถ้ำเงี้ยมันจะหายไหมวะอยากรู้มากเลย เอานี้ขายขายขาย เก็บเก็บ เก็บ ตัว A ตัว A ตัว A ไม่มีไปตบปลาดีกว่า ฟึบ ไปตกปลากันเลยนะครับ เราเหลือใครวะ เหลือป้าแพมกับพ่อมด โอเคต้องไปหาป้าแพม อยู่ไหน ป้าแกก็ไม่อยู่นี่นะฮะ หายไปไหนล่ะ นี่แหละคือคำถาม นะครับ รีวิสต่อไปอย่างนี้เอง ฮึ อ๋อไม่ถึง เราก็ไปตบบ้างดีกว่านะครับณเวลานี้ยังไม่เจอป้าแพมเลยนะฮะ เย่ Perfect ได้ปลาซาดีนมา เยี่ยมตุ้ย นั่นแหละ ได้ปลาซาดีนมาอีกแล้ว ชึบ เฮ้ย ฮึ ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ ไอตัวนี้ โคตรชิลนะครับ ซาดีนอีกแล้วนะครับ เอาไปขายดีกว่า ดูจากการแล้วเราว่าน่าจะขาย น่าจะคุ้มสุดนะครับ ที่จริง Stardew Valley น่าจะทำพวกปลาย่างได้อะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรที่ซุนทรีมากเลย คุยขยะ นี่ไงเจอป้าแพมแล้วนะครับ Quest complete ให้ของขวัญ เดี๋ยวเราค่อยให้นะครับ โอเค เอาปลามาขาย เอาไปขายหมดนะฮะ ขาย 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 โอเค ขายหมดแล้วนะครับ โทปาร์ตไม่ขายนะ เอาไปบริจาค โอเค เข้าบ้านนอน ก่อนนอนจุดไฟก่อน Miner Level 1 เย่ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ สำหรับใครที่ชอบสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับผม เย่ ถึง 2,000 แล้วเว้ย